เตรียมรับมือด่วน มฤตยูย้าย 8 มีนาคม 2566 นี้ สวดขอท่านปู่ยมพบาลช่วยให้พ้นเคราะห์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ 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 ปะโตเมตัง ปะระชีวินัง สุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานัง สุขโตจุติ